สวัสดีครับ เอฟ ซี ต่ายหมากฮอส คลิปนี้เป็นการแข่งขันระหว่างเซียนโบ้กับเซียนนุรดิงนะครับ กระดานที่ สิบสาม และ สิบสี่ กระดานที่ สิบสาม และ สิบสี่ นี้ใครเดินก่อนต่อนะครับ เป็นฝ่ายต่อเสมอเป็นแพ้ กระดานแรกเซียนโบ้เดินก่อน ต้องชนะเท่านั้นนะครับ เล่นกันแค่สองกระดาน ถ้ามีผลแพ้ชนะก็จบภายในสองกระดานนี้ ถ้ายังเสมอกันก็ต่อไปอีกสองกระดานแล้วลดเวลาลง ดูเซียนโบ้เปิดหมากครับ ท้าให้ยิงสองครับตรงนี้ ยิงครับ เซียนดิงแทรกกิงครับ ต้องชนะเท่านั้นนะครับเซียนโบ้ เวลาฝ่ายละสองนาที ตอนนี้ใช้เวลาไปนะครับ เซียนโบ้ใช้เวลามากกว่า เข้าฮอตค่อนข้างยากนะครับเซียนโบ้ตรงนี้ สนุกแล้วครับปลายกระดาน ต่างคนต่างเข้าฮอตไม่ได้อีกตัวนะครับ เวลาครับเวลา เซียนโบ้เสียเปรียบแล้วนะครับ เซียนดิงเข้าฮอตตัวที่สอง ยังไงดีครับ ได้ลุ้นครับแบบนี้ เวลาเซียนโบ้เหลือน้อยครับสิบสองวิ รูปหมากหน้าเสมอกันนะครับ เซียนโบ้หมดเวลานะครับ กระดานแรกถือว่าแพ้ไปครับ ไม่หมดเวลาก็แพ้ครับ เพราะรูปหมากเสมอกัน กระดานนี้เซียนนุรดิงเป็นฝ่ายเดินก่อน และเป็นฝ่ายต่อนะครับ ต้องชนะเท่านั้น เซียนดิงเปิดเป็นหมากมาตรฐานเซียนโบ้ห้าแต้ม แบบนี้น่าจะชนะยากครับ ผมว่าเซียนดิงงงๆกติกาหรือเปล่า เข้าใจว่ากระดานแรกชนะกระดานนี้แค่เสมอหรือเปล่า ถ้าออกเสมอนี่ถือว่าเซียนดิงแพ้นะครับ แล้วผลสองกระดานก็จะเสมอกัน ต้องมีกระดานพิเศษอีกสองกระดานครับ ถ้าแบบนี้ ถ้าเล่นกันอีกกระดานหน้าจะลดเวลาเหลือ คนละหนึ่งนาทีสามสิบวิครับ เก่งด้วยต้องเร็วด้วยครับ ยังอยู่ในรูปเสมอครับ เสมอกันครับกระดานนี้แต่ถือว่าเซียนดิงแพ้นะครับกระดานนี้ บางท่านดู แล้วเข้าใจว่าเซียนดิงชนะนะครับไม่ใช่นะครับ ถือว่าเสมอกัน ต้องเล่นกระดานที่สิบห้าและสิบหก รอชมคลิปหน้านะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ